สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักไชยาเนาะ หรือผักผงชูรสนะคะ เราปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยสวยมากๆเลยก้านใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย นี่ที่เราเก็บได้เราก็จะเก็บแบบนี้นะคะ เอาที่มันยอดอวบๆก้านอวบๆนี่แหละค่ะ ยอดเราก็จะเอาแต่ยอดมันนะคะ ใบ อะไรใหญ่ๆแก่ๆเราจะไม่เอาเนาะ เราเอาแต่ยอดสวยๆอ่อนๆนะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะมาเก็บไปลวกน้ำพริกนะคะ มันจะอร่อยมาก รสชาติมันจะหวานเนาะ เอาไปทำอะไรก็ได้ ผักผงชูรสหรือผักไชยานี่นะ เอาไปทำ ราดหน้าก๋วยเตี๋ยวราดหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็อร่อยนะคะ แทนผักคะน้าได้เลย ผักคะน้ายังว่าไม่ค่อยอร่อยละ จะออกขมๆเนาะ แต่อันนี้มันจะหวาน หวานอร่อยมาก เราชอบกินนะคะ ชอบเอาไปผัดใส่ก๋วยเตี๋ยว ผัดใส่หมี่ หรือว่า ผัดใส่ปลากระป๋องอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ สวยๆ ยอดอ่อนๆ มีเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดทิ้งเหมือนกันค่ะ มันบังเนาะ มันบังหน้าบ้านเวลาเราเอารถออกเนี่ย จะไม่เห็นรถที่เขาผ่านมาอะไรอย่างนี้นะคะ มันบังหน้าบ้านของเรานี่แหละค่ะ แต่ก็เสียดายมันอยู่นะคะ ถ้า ถ้าเราตัดมันทิ้งเนี่ย ให้เพื่อนบ้านเอาไปกินเขาก็มีกันเนาะ บอกให้ใครมาเก็บเขาก็บอกว่าเขาก็มีเหมือนกัน เสียดายที่มันขายไม่ได้ บ้านใครก็มีเนาะ ถ้ามันขายได้นี่ อุ้ย ได้เงินกับมันเยอะเลยนะคะเนี่ย ผักผงชูรสหรือผักไชยา เอาใบแก่ๆมันเนี่ยไปตากแห้ง แล้วทำเป็นชาชงกินก็ได้นะคะ มันคนเป็นเบาหวานอะไรก็กินได้เนาะ ผัก ผักไชยาเนี่ย ผักผงชูรสเนี่ย เป็นความดันเบาหวานก็กินได้ เขาบอกว่าถ้าทำเป็นชา แล้วคนเป็นความดันเนี่ยทำเป็นชา เอาไปชงกินเนี่ย ความดันก็จะลดเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ เคยเห็นแม่เอาไปทำอยู่ ตอนนั้นแม่มาเที่ยวหา แม่ก็เก็บไปเป็นกระสอบเลยนะคะ ใบมันเนี่ย แม่ก็เอาไปทำแบบนั้นเลยค่ะ แต่เขาต้องตากที่ร่มนะคะ ห้ามเอาไปตากแดด เอาไปตากร่มนั่นแหละ มันจะ ใบมันจะเขียวเหมือนเดิมเลย แม่ก็จะเอาไปทำเป็นชา เขาบอกว่า เขาเป็นความดันเนาะ เวลาเขา ความดันเขาขึ้นอย่างเงี้ย แต่พอเขากินอันเนี้ยความดันเขาลงเขาบอกอย่างนั้น มันก็เป็นบางคนเนาะ มันก็เป็นบางคนบางนี่แหละ มันก็เป็น บางคนเขาก็คง กินแล้วไม่รู้สึกอะไร แต่บางคนเขาก็รู้สึกดีอะไรเงี้ย มันก็ ถูกกับเป็นบางคนก็คงจะเป็นแบบนั้นนะคะ ต้นนี้เราตัดไปแล้วเสียดายมากๆเลย ยอดอวบๆสวยๆแต่ว่า ตอนนี้มันกำลังจะแตกใหม่เนาะ มันแตกมาแล้ว เราจะเก็บ เอาแต่อย่างนี้นะคะ จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เอาแต่ยอดอวบๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ยอดสวยๆเพื่อนๆ ปลูกก็ง่ายเนาะ แค่ เราหักเอากิ่งมันมาชำมา ปลูก มันคะมันไม่ตายเนาะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปลูกดูนะคะ บ้านใครมีบ้าง ทำอาหารกินได้หลายอย่างเนาะ ได้หลายเมนูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลัง